Stonehenge กลุ่มหินขนาดใหญ่ยักษ์อันลึกลับ หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง และมรดกโลกที่ปัจจุบันนั้นก็ยังไม่สามารถหาคำตอบเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการสร้าง วิธีการสร้าง หรือแม้แต่อายุและความเก่าแก่ของสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจน ติดตามเรื่องราวที่น่าฉงนนี้ได้ใน Stonehenge หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก รอการไขปริศนา หนึ่ง Stonehenge ปริศนาเก่าแก่คู่พื้นพิภพ Stonehenge เป็นอนุสาวรีย์หินขนาดใหญ่ สร้างขึ้นในยุคหินใหม่ เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบซอลเบอรีในมณฑลวิลเซอร์ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ที่นี่นั้นถือเป็นปริศนาเก่าแก่ที่คู่พื้นพิภพ วิหารแห่งซอลเบอรีที่งดงามนั้นตั้งอยู่ห่างออกไป สิบสาม กิโลเมตร และมีอายุถึง เจ็ด ศตวรรษกลายเป็นโบราณสถานที่มีอายุน้อยเมื่อเทียบกับความเก่าแก่ของแนวหินอันใหญ่โตมโหฬารนี้ สโตนเฮนจ์นั้นถือเป็นหนึ่งในภูมิทัศน์ทางโบราณคดีที่มีการศึกษามากที่สุดในโลก เพราะเชื่อกันว่ากลุ่มหินโบราณแห่งนี้มีความลับมากมายซ่อนอยู่ และรอคอยการไขปริศนาโดยนักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ในสักวันหนึ่ง สโตนเฮนจ์ตัวอนุสรณ์สถานประกอบไปด้วยแท่งหินขนาดยักษ์ หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อนตั้งเรียงกันเป็นวงกลมซ้อนกันถึงสามวง แท่นหินบางอันตั้งขึ้น บางอันวางนอนลง และบางอันก็ถูกวางซ้อนกัน สโตนเฮนจ์และหินบริเวณโดยรอบได้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และยังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางอีกด้วย สอง จุดเริ่มต้นที่มายังถกกันไม่จบ Stonehenge หนึ่งในโบราณสถานลึกลับที่ยังคงหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ ใครเป็นผู้สร้าง และสร้างเพื่ออะไร และสร้างได้อย่างไร นักโบราณคดีเชื่อว่ากลุ่มกองหินนี้ถูกสร้างขึ้นจากที่ไหนสักแห่งเมื่อประมาณ สามพัน ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล กล่าวคือการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีเมื่อปี สองพันแปด นั้นเผยให้เห็นว่าหินก้อนแรกถูกวางตั้งเมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล ในขณะที่ทฤษฎีอื่นๆระบุว่ากลุ่มหินที่ถูกวางตั้งมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นตั้งมาตั้งแต่ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ต่างสงสัยกันว่าคนในสมัยก่อนนั้นสามารถยกแท่งหินที่มีน้ำหนักกว่า สามสิบ ตันขึ้นไปวางเรียงกันได้อย่างไรทั้งๆที่พวกเขานั้นปราศจากเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน และบริเวณที่ราบดังกล่าวนั้นไม่มีก้อนหินขนาดมหึมานี้ ดังนั้นจึงสันนิษฐานกันว่าผู้สร้างต้องทำการชักลากแท่นหินยักษ์ทั้งหมดนี้มาจากที่อื่น ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาจากทุ่ง Marlborough ที่อยู่ไกลออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร สาม นักวิทยาศาสตร์คาดหินกลุ่มนี้น่าจะมีอายุกว่า ห้าพัน ปี นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุของหินกลุ่มนี้พบว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สามพัน ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล และมีอายุมากกว่า ห้าพัน ปี การก่อสร้าง Stonehenge ใช้เวลาสร้างต่อเนื่องกันมาถึง สามถึงสี่ ระยะ โดยในช่วงเวลาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี จากยุคหินตอนปลายจนถึงยุคสำริดตอนต้น แต่ส่วนใหญ่อยู่ในช่วง หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซากปรักหักพังที่หลงเหลืออยู่เป็นเพียงเงาของอดีตกาลอันรุ่งโรจน์ แนวหินกว่าครึ่งได้หักลงบ้าง หายไปบ้าง บางส่วนก็ทับถมกันอยู่ใต้ดิน ตัวเลขของปียังไม่แน่ชัด แต่มีการคาดว่าเกิดขึ้นในราว สองพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล และผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็บอกว่าเกิดเมื่อ สามพันแปดร้อย ปี โดยเริ่มจากการขุดร่องวงกลมขนาดใหญ่ ห้าสิบหก หลุม เรียงเป็นวงกลมภายในวงดินนั้น หลุมเหล่านี้เรียกกันว่าหลุมออบรีตามชื่อของจอห์นออบรีผู้ค้นพบในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ปัจจุบันหลุมดังกล่าวลาดทับด้วยปูนซีเมนต์ แต่หินแท่งแรกซึ่งเรียกกันว่าฮิลสโตนที่ประจำอยู่ปากทางเข้าวงดินก็ยังคงตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม ส่วนหลุมที่ขุดเรียงกันเป็นวงกลมอีกสองวงถัดเข้าไป เรียกว่าหลุม Y และหลุม Z หลุมทั้งสองนี้คั่นอยู่ระหว่างวงกลมออบรีซึ่งเป็นวงนอกและวงหินแท่นขนาดมหึมาตรงใจกลางวงดิน สันนิษฐานว่าวงหลุม L และ Z อาจจะมีความสำคัญในเชิงดาราศาสตร์ สี่ ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในช่วงต่อมา มีการพบว่าในราว สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล มีการนำหินสีน้ำเงินหรือบลูสโตน แปดสิบ ก้อนมาจากแคว้นเวลส์มาเรียงกันเป็นวงกลมสองวงซ้อนกันแต่ต่อมาก็มีการนำแท่งหินทรายขนาดใหญ่ สามร้อย แท่งที่เรียกกันว่าหินซาเซนมาวางเรียงเป็นวงกลมวงเดียวแทนที่วงหินสีน้ำเงินสองวงเดิม ภายในวงหินทรายนั้นมีหมู่หินเรียงเป็นรูปกึ่งรูปเกือกม้าอีกสองหมู่ หมู่ที่อยู่ด้านนอกนั้นประกอบด้วยหินทรายก่อเป็นรูปไตลิทอนห้ากลุ่ม คือกลุ่มหินที่ประกอบด้วยหินสามแท่ง สองแท่งตั้งขึ้นคู่กัน และแท่งที่สามวางพาดเป็นคานในแนวนอน ส่วนเกือกม้าด้านในประกอบด้วยหินสีน้ำเงินขัดแต่ง สิบเก้า แท่ง สถาปัตยกรรมนี้เป็นความสำเร็จอันน่าทึ่ง เมื่อคิดว่าเครื่องมือขุดดินที่ผู้สร้างในยุคหินใหม่ใช้นั้น เป็นเพียงเสียมที่ทำมาจากเขากวางแดงเท่านั้น ห้า ชาวแซกซันเป็นผู้ตั้งชื่อ Stonehenge ชาวแซกซันเป็นผู้ขนานนามวงหินเหล่านี้ว่า Stonehenge ซึ่งแปลตรงตัวว่าหินที่แขวนอยู่หรือ Hanging Stone ส่วนบันทึกจากสมัยกลางตั้งชื่อวงหินนี้อย่างไพเราะว่ากลุ่มยักษ์เริงระบำหรือ The Giant's Dance แม้ว่านักวิชาการส่วนใหญ่จะเห็นพ้องด้วยกันว่า Stonehenge เป็นสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีไว้เพื่ออะไร มีการเสนอความเห็นต่างๆนานา เช่น อินิโก โจนส์ สถาปนิกในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด นั้น เชื่อว่า Stonehenge เป็นซากปรักหักพังของวิหารโรมัน ขณะที่คนในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า ยืนยันว่าเป็นวิหารซึ่งพวกลัทธิดรูอิดใช้ประกอบพิธีบูชาพระอาทิตย์ และบูชายัญมนุษย์ ซึ่งหลายคนคิดว่าความคิดนี้นั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะ Stonehenge นั้นสร้างเสร็จอย่างน้อย หนึ่งพัน ปี ก่อนที่ลัทธิดังกล่าวจะเฟื่องฟู จนกระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบ เริ่มมีการค้นคว้าข้อเท็จจริงโดยนักโบราณคดี ซึ่งสามารถคำนวณอายุและสรุปเกี่ยวกับจุดประสงค์ในการก่อสร้างได้อย่างสมเหตุสมผลยิ่งขึ้น แต่ข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริงก็ยังคงยากจะตีความ หก ใช้สลักและเดือยเป็นตัวบังคับการตั้งของก้อนหิน หินซาเซนที่เรียงเป็นวงด้านนอกแต่ละก้อนสูง ห้า เมตร และหนักประมาณ ยี่สิบหก ตัน หินเหล่านี้ชักลากมาจากทุ่งโล่ง Marlbough Downs ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร แล้วนำมาขัดแต่งและประดิษฐ์ให้มีสลักและเดือยอย่างดี ทำให้แท่งหินคู่ที่ตั้งและคานหินที่ใช้พาดเกาะเกี่ยวกันอย่างมั่นคง ส่วนหินน้ำเงินก้อนใหญ่ที่สุดซึ่งหนักถึง สี่ ตัน นำมาจากภูเขาพรีเชลลี่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของแคว้นเวลส์นั้น สันนิษฐานว่าใช้แพลำเลียงล่องมาตามชายฝั่งเวลส์และแม่น้ำเอวอน แล้วชักลากต่อมาทางบก เจ็ด นักโบราณคดีเชื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีฝังศพ นักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่า Stonehenge เป็นสถานที่ประกอบพิธีฝังศพ โดยพิจารณาจากหลักฐานว่านอกเหนือจาก Stonehenge แล้วมีการสร้างสุสานมูลดินในบริเวณนี้มากกว่าแถบอื่นในอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีการพบหลักฐานการเผาศพในหลุมออบรีหลายหลุม แต่ก็มีหลักฐานมาหักล้างว่าหลุมดังกล่าวขุดขึ้นมาก่อนที่จะมีการเผาศพในบริเวณนี้ บ้างก็สันนิษฐานว่าหลุมออบรีอาจใช้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีเซ่นไหว้ด้วยสุรา เช่นชาวนาอาจเทเหล้าองุ่นลงในหลุมเพื่อบวงสรวงเทพเจ้าแห่งธรรมชาติทั้งหลาย และวงหินสโตนเฮนจ์ก็อาจจะเป็นวิหารสำหรับทำพิธีบวงสรวงดังกล่าว แปด นักดาราศาสตร์ชี้ Stonehenge เป็นเครื่องคำนวณในยุคก่อนประวัติศาสตร์ นักดาราศาสตร์อ้างว่าสามารถถอดรหัสแนวหินได้ และเสนอว่า Stonehenge คือเครื่องคำนวณยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งใช้เป็นปฏิทินดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ เพราะแนวของหินกลุ่มก้อนต่างๆนั้น ล้วนมีความสัมพันธ์กับแนวการเคลื่อนของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวพระเคราะห์ทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าทฤษฎีทั้งหลายในปัจจุบันจะมีตัวเลขสถิติสนับสนุนว่าเป็นจริง แต่ก็ยังไม่มีแนวคิดใดไขปริศนาลึกลับแห่งอดีตของ Stonehenge ได้อย่างสมบูรณ์ เก้า นักวิจัยมองเป็นเทคโนโลยีช่วยปรับปรุงงานวิจัยด้านการแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงและดนตรีจากมหาวิทยาลัยฮัดเดอร์ฟิลด์ค้นพบว่าแท่งหินมหึมาที่ตั้งตระหง่านเป็นวงกลมเหนือเนินดินนั้น สามารถสะท้อนเสียงได้อย่างวิเศษ นักวิจัยคาดว่าดนตรีที่เล่นกันบริเวณสโตนเฮนจ์คงเป็นเพลงที่มีจังหวะธรรมดาซ้ำๆและให้สะท้อนก้องอยู่ในบริเวณนั้น ตรงกันกับเทคโนโลยีกลศาสตร์นาโน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีช่วยปรับปรุงงานวิจัยด้านการแพทย์ ด้านการผ่าตัด การผลิตอาหาร และเชื้อเพลิง ปัจจุบันแม้ว่าทฤษฎีทั้งหลายจะสามารถพิสูจน์ได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล มีหลักฐาน มีตัวเลขสถิติสนับสนุนว่าเป็นความจริง แต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีไหนที่จะไขปริศนาอันลึกลับของ Stonehenge ได้อย่างกระจ่างชัด โดยเฉพาะเรื่องใครเป็นผู้สร้าง ดังนั้นคงต้องฝากไว้กับนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ให้ได้ศึกษาค้นคว้ากันต่อไปครับ